ครับผมพูดถึงโครงการหน่อยครับ
ครับในนามของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ต้องขอชื่นชมนะฮะแล้วขอแสดงความยินดีกับโครงการดีๆแบบนี้นะครับก็คือ PPTV ร่วมกับในส่วนของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยการกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็บุนเดสลีกานะฮะคัดเด็กไทยทั้งประเทศเลยนะฮะเพื่อไปหาประสบการณ์ไปบ่มเพาะเพื่อเพิ่มเติมความรู้นะเกี่ยวกับการพัฒนาฟุตบอลที่เยอรมันนะครับแล้วก็ไปในระยะเวลา 2-3 สัปดาห์แล้วเราก็จะมีนักฟุตบอลที่มีความสามารถอยู่ต่อเพื่อพัฒนาฝีเท้าต่อไป
ครับเห็นรูปหน้าของน้องแล้วเป็นไงฮะ
ถือว่า ได้พูดคุยกับน้องๆก็ถือว่าน้องๆนั้นมีความเดี๋ยวนี้นักฟุตบอลไทยหรือว่าเด็กไทยมีความตั้งใจมากนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะต้องการพัฒนาฝีเท้าของตัวเอง เพื่อที่จะต่อยอดไปสู่ทีมชาติได้ อันนี้ก็เป็นอีกก้าวหนึ่งถือว่าเป็นก้าวแรกในการเดินทางสู่ฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับพวกนี้อาจในอนาคตก็จะเป็นตัวแทนของในรุ่นของ 16 ปี 17 ปีที่จะเล่นในการแข่งขันเยาวชนชิงแชมป์โลกต่อไปนะครับ
ครับอ้าวให้กำลังใจน้องๆไงบ้างครับ
ก็ให้กำลังใจน้องไปหาประสบการณ์ให้มากที่สุดนะครับ ไปกอบโกยความรู้นะครับ เอากลับมาใส่สมองมาพัฒนาทักษะเขาไปเยอรมันไปอยู่กับทีมใหญ่ๆมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะฮะ ในอดีตที่ผ่านมากว่าผมจะไปมันก็แสนยากเหลือเกิน แต่ทุกวันนี้มีหลากหลายช่องทาง แล้วก็ทาง PPTV ร่วมกับบุนเดสลีกาก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ร่วมกับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยที่จัดกิจกรรมแบบนี้ขึ้นมานะก็อยากจะให้เด็กประสบความสำเร็จในการที่จะไปหาประสบการณ์ครั้งนี้ครับ
โอเคครับขอบคุณพี่ตุ๊กครับ